สวัสดีค่ะ วันนี้จะทำต้มยำขาหมูนะคะ ประมาณ2 โล อันนี้เราต้มน้ำให้มันร้อนก่อนนะคะ แล้วเราจะใส่ขาหมูแล้วนะคะ ต้มไปประมาณสัก1 ชั่วโมงนะคะ เดี๋ยวเราค่อยมาปรุง รสชาตินะคะ ต้มขาหมูไป1 ชั่วโมงแล้วนะคะ จะประมาณนี้นะคะ มันจะนิ่มเลยค่ะ เราก็ใส่เครื่องปรุงเลยนะคะ ก็มีใบมะกรูด หอมแดงทุบนะคะ ข่าตะไคร้ ใส่ลงไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปรุงรสนะคะ ใส่ซอสปรุงรส ใส่น้ำปลาใส่ซีอิ๊วลงไปได้เลยค่ะ น้ำมะขามเปียกด้วยนะคะ อันนี้น้ำมะขามเปียกที่เราคั้นเอาไว้ ใส่น้ำมะขามเปียกสัก3 ช้อนนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ อันนี้คือใส่น้ำพริกเผานะคะ ใส่ไปครึ่งช้อน โอเคจุ่มลงไปเลยเก็บ น้ำพริกเผาใส่แล้วนะคะ แล้วก็ใส่เห็ดฟางใส่เห็ดนางฟ้านะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบค่ะ นะคะ แล้วเดี๋ยวเราก็ ชิมรสตามชอบนะคะ แล้วก็ ใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็ใส่ใบกะเพราด้วยนะคะ จะอร่อยมากเลยค่ะ ปรุงรสตามชอบแล้วก็ เสร็จแล้วก็ใส่ผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็ใส่ใบกะเพรา ใส่ให้หมดเลย นี่ค่ะก็จะเสร็จแล้วนะคะ ต้มยำ ขาหมูใส่เห็ดนะคะ จะประมาณนี้ค่ะ เสร็จแล้วนะคะ